เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Siren Head นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าปีศาจ Siren Head เนี่ยก็เป็นปีศาจที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับในช่วงนี้ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่กับใครก็ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าบรรยากาศมันอึมครึมมาก โอ้ ดูนี่สิ มีรถมาจอดเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นแสดงว่ามีคนมาล่าท้าผีกันทั่วหน้า โอเคนะครับ จากที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงหวอเมื่อไหร่นะครับ ให้เราวิ่งทันทีเลยนะครับ วิ่งไม่ต้องคิดชีวิต โอเคอ่ะเราเพื่อนใหม่เราอ๋อนึกว่าไม่ตามเรามานะครับนึกว่าจะปล่อยให้เราเดินคนเดียว ดีนะ map นี้เล่นแบบมุมมองบุคคลที่3นะครับ เสียงอะไรอ่ะ เสียงซ่าซ่า เราปิดดีกว่า เราไม่อยากเห็นโอ้เสียงซ่าหายไปแล้ว รู้สึกว่า map นี้จะเป็น map ที่เราจะต้องสู้กับ Siren Head อย่างนั้นหรือ แต่ว่าที่ตัวเรามีแค่ไฟฉาย เราตามเสียงชิงๆดีกว่านะครับ ตรงนี้มีโรงไฟฟ้าอยู่ เฮ้ยเหมือนว่าเขาจะเดินเครื่องไฟฟ้าเสร็จแล้ว เสียงรบกวนนี่มันคือเสียงไฟฟ้านี่เอง อ้าว แล้วไอ้คนที่ตามเราเมื่อกี้ไปไหน อยู่นี่ เราอยู่นี่ เดินตามเรามา อันนี้อะไรอ่ะ มี shop ด้วยเหรอ อ๋อ มีของให้ซื้อ โอเค นะครับ อย่างน้อย map ผีอันนี้มันก็ยังมีอะไรให้เราไปสู้เนาะ อันนี้มีปืนเราเก็บปืนได้ไหมอ่ะ เออ เก็บไม่ได้ มีรถมาจอดตรงนี้และมีปืนตกนั่นแสดงว่าเจ้าของรถคันนี้เขาอาจจะเจอกับสิ่งลี้ลับตนนี้แล้วก็เป็นได้นะครับ โอ้ โอ้ย เสียง นั่นเสียงอะไร ใช่เสียงหวอหรือไม่ ใช่หรือไม่เราหนีก่อน เราจะตามเสียงฟันนี้ไป เขาน่าจะไฟกับปีศาจ Siren Head อยู่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่า map นี้จะเป็น map ที่แบบว่าน่ากลัวแบบโอ้โห อารมณ์ประมาณแบบ Silent Hill อะไรอย่างงี้นะครับ แต่ดูสภาพแล้วนี่มันตัวอะไรเนี่ยไอ้ฉันคือลูกกระจอกของ Siren Head นะเออฉันมาจากโอ้โห โอเค เราไม่มีอาวุธแต่ว่าเราสามารถขึ้นบินได้ เราคงจะไม่โดนไฟคลอกตายใช่ไหมเนี่ย โอเค เราขึ้นมาแล้วเราคงจะปลอดภัย ผมยังไม่เห็นผี Siren Head อะไรสักตัวเลยนะ อยากรู้จังว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี้มันจะฆ่าไม่ตายด้วยเนี่ยเฮ้ยยิงไปตั้งหลายนัดแล้วมันยังไม่ตายอีก อะไรมันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ผมเอง เอ้ยยิงอะไร นายยิงอะไรน่ะ นายยิงอะไรไม่รู้นะ แต่เราไม่เห็นอะไรเลย เออสรุปนี่คือเราต้องยืนรออยู่ที่ซากเครื่องบินเพื่อรอความช่วยเหลือเหรอ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันผ่านยังไงเนี่ย เราเองก็เพิ่งมาล่าท้าผี เดี๋ยวระวังระวังไฟหน่อยนะ ดูถ้าไฟน่าจะทำให้เราเจ็บได้ ดึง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  ผมไม่เห็นผี เอ้ย โอ้ร้อนร้อน ผมไม่เห็นผีอะไรเลยนอกจากไอ้ผีตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหม ไฟฉายส่องไม่ถึง เราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพื่อส่องเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นะครับ เออนี่ไงตัวนี้มันมาละ เนี่ยผมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากไอ้ตัวนี้ไม่แน่ Siren Head อาจจะไม่ได้มีอยู่จริงในโลกใบนี้ก็เป็นได้นะได้เหยียบ2รอบแล้วไฟเนี่ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆอะไรอ่ะ เฮ้ยมันผมเห็นอะไร เดินผ่านไปจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้โม้นะเมื่อกี้ ดูท่า map นี้จะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วมั้งเนี่ย นะแต่ละคนดูมีอาวุธครบมือครบครัน เราว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะไรเรา เดินเดินสำรวจป่าดีกว่านะ เราไม่น่าจะโดนผีตบตายหรอกมีใครจะมาสำรวจป่ากับเราไหมไม่เราอยู่นี่ก็ปลอดภัยดีแล้วโอเคนะครับเราลองเดินสำรวจดู นะครับเผื่อว่าเราจะเจออะไรที่จะพอพาเราผ่านได้ เราเดินห่างจากเสียงแล้วนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอินมา เดี๋ยว โอ้โห ตายเลย อ้าวแล้วเราอยู่กับใครนี้ แม่ ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้นะไม่ทันได้โอ้มันยังมาไม่เลิกเลยเราทำอะไรดีเรา วิ่งเข้ามาในถ้ำดีไหมอะ โอ้ยในถ้ำก็โอ้ยในถ้ำก็ใช้ได้เนี่ย บรรยากาศเอ้ยฉันวิ่งก่อนแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โอ้ยผีอ้าว อ้าวนายจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย โอเคไปปล่อยเขาไปนะครับปล่อยเขาเผชิญโชคไปรู้สึกว่าแมปนี้ไม่น่าจะมีแค่ผีตัวเล็กๆเมื่อกี้แล้ว เฮ้ยตกใจไฟแดงๆโอ้โหนึกว่าผีมา
โอ้
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะ ออกจากถ้ำนะครับ ไม่สิเราก็ยังคงอยู่ในถ้ำ นาย เรารู้นะเพื่อนๆอยู่ไหนอะเสียงยิงปืนนี่ยังดัง โอเค ตามโอ้ย แต่เสียงในถ้ำนี่มันช่าง โอ้สุดยอดเลย โอ้ย เสียงอะไรอะ โอ้โอ้โอ้ มันเป็นเสียงซ่าซ่า เฮ้ยเสียงซ่าซ่าไปแล้ว เราต้องเดินหน้าต่อไป ฮึบ เราไม่รู้ว่านายเป็นใครนะอารันเบเกอร์แต่ว่าเราจะต้อง
I got a bad feeling about this.
เอ้ยเดี๋ยว ฉันเจอผี ฉันวิ่งหนีก่อนแล้ว เฮ้ยนายปลอดภัยไหมอะ นายตายแล้วเราจะเป็นรายต่อไป ไอ้วิ่งหนีดีกว่า เราไม่น่าเข้ามาเลย เฮ้ยมันจะตามเราไหมในผีตัวเมื่อกี้โอมเพื่อนร่วมชะตากรรมเราจากโลกไปก่อนเราอีก ถ้าเราไปข้างหน้านั่นไงมันก็มีผีที่หน้าตาเหมือนแซนด์วิชอะไรดักไปอยู่ หน้าตามันก็ ดูน่ารักดีนะ ถ้าเราวิ่งฝ่ามันจะวิ่งเร็วกว่าเราไหมเนี่ย ทำไมที่นี่ผีถึงได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ข้างหลังก็มีตัวหนึ่งฆ่าอลันเบเกอร์ไปแล้ว วิ่ง โกยเถอะโยม วิ่งวิ่งวิ่ง ช่วยด้วย อ้าวผีไม่ตาม ผีตามหรือไม่ตามก็ช่างนะเราวิ่งไปหาเพื่อนๆก่อน โอ้ยผีมาอีกแล้ว คือไม่ผีมันเยอะเหลือเกินเนี่ยผีหนองน้ำโอ้โห รอบนี้ผีเล็กผีน้อย โอ้โห ถ้าทางจะไม่ใช่เรื่องดีนะที่เดินออกมาจากกลุ่มแก๊งเนี่ย วิ่งไม่หยุดวิ่งต่อไป วิ่งไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันยังตามเราอยู่ไหมเนี่ย ดูถ้าจะเลิกตามเรามาแล้วมั้ง โอเคกลับมาซากเครื่องบินแล้ว ขอส่องก่อน เอ้ย นึกว่าเราจะตายแล้ว แล้วเขาก็ยังคงยิงผีต่อไป แล้วว่านั้นเราไปตามล่าหา Siren Head ดีกว่านะครับ เราเจอแต่ผีอะไรก็ไม่รู้ มา เรามาทั้งทีเราต้องเจอผีที่เป็นแกนหลักของเนื้อเรื่องนะ ตามเราโมตามมากันหลายคนดีนะครับ รู้สึกอุ่นใจกว่าไปเดินคนเดียวเมื่อกี้ เอ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ มาจากทางนี้ทุกคน เฮ้ย เสียงแบบว่าอย่างกับไดโนเสาร์เลยอะ ทุกคนตามเรามา อ้าวทำไมมากันแค่นี้แล้ว ผมอยากรู้จริงเลยว่าเสียงนี้มันคือเสียงของตัวอะไร ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆ เราจะ เจอกับพลังงานบางอย่าง ที่เราอยากเจอหรือเปล่า Siren Head เลือดตั้ง 80,000 อ้าวเรามาเราเจอกับเพื่อน โอเค เอ้ยปีสโอ้นึกว่า Siren Head ยิงมัน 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 เราหนี เราหนี ยิงมัน เอ้ย มันจะฆ่าเพื่อนเราแล้ว ทุกคนรีบฆ่ามันก่อน เราไม่มีปืนนะเราวิ่งกว่า ฉันมันเกิดมาฉันตาย มันตายหรือยังน่ะ ดูยังไม่ตายเลยนะ เราขอเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมอ่ะ มันถือส่องไฟฉายกันเยอะเหลือเกิน นี่มันตัวอะไรเนี่ย เหมือน ปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ โดนยิงขนาดนี้มันยังไม่ตายนะหนังเหนียวเหลือเกิน เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงซ่าๆด้วย เรา ไปตามหาต่อดีกว่า เกมผีถ้าเรามากันเยอะ เราก็จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เนี่ยจำได้เลยในถ้ำนี้ที่เราเพิ่งโดนผีไล่มานะครับ ผีฆ่าอลันเบเกอร์เราไปแล้ว ทุกคนมาสำรวจถ้ำต่อดีกว่า นะ เมื่อกี้เราเอ้ย มันมีทางแยกอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยตกใจ เสียงอะไรอะ เจอเหรอ เธอเจอเหรออะไรเนี่ยชาวค่า อันนี้อะไรอะอะไรไม่รู้แต่เดินไปก่อนดีกว่า มีตังอ๋อมีตังให้เก็บแบบเรี่ยรายตามทางด้วย ถ้ำแห่งนี้ <coughs> ดู ลึกลับซับซ้อนมาก เอ้ยโอ้ตกใจหมดเลย คิดจะมาไม่บอกไม่กล่าวเลย โอ้ยข้างหลังเสียงซ่ามาแล้ว เพื่อนเรากำลังจะตายเพื่อนเราตายเราไปดีกว่านะเอมิลี่ เอมิลี่อะไรเมื่อกี้เดินใครเดินผ่านหน้าเราขอเก็บตังค์ก่อน โอ้โห เราพาเพื่อนมาตายชัดๆโอ้ยมันมาอีกแล้วโอ้โหถ้ำนี้ดูท่ามันไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวเอมิลี่เราวิ่งแล้วนะเราอยู่ทำไมล่ะเอมิลี่ยิงสกัดไว้ โอเค ดูเหมือนมันจะไม่ออกจากถ้ำนะ ภารกิจการตามหา Siren Head เราก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับโอ้ตกใจฮารุคิเชียง ถ้าเรามี map เราก็น่าจะพอบอกได้แล้ว map นี้มันกว้างไม่กว้าง ตอนนี้เราก็อยู่กับเอมิลี่2คนนะครับชื่อเขาไม่ได้ชื่อเอมิลี่หรอกผมตั้งเขาเอง ผมไม่รู้นะว่าเสียงของปีศาจ Siren Head มันเป็นเสียงยังไงแต่ว่า ผมก็ได้ยินเสียงอะไรหลายแบบแล้วผมก็คาดคะเนไปก่อนว่าอาจจะใช่ก็ได้ เสียงกรุบกรับเดินกัน2คนกับเอมิลี่นะครับจังหวะนี้ มีทางแยกเราเดินตรงไปเรื่อยๆก่อนไหมเอาไปทางจะไปทางไหนกันแน่เนี่ยเอาสักทาง มาเดินป่ากัน2คนแล้วเราก็หลงทาง จริงๆเราไม่ได้หลงหรอกถ้าเราตามเสียงปืนไปเรื่อยเราก็เจอกับเพื่อนใช่ไหมแต่ว่า คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้คือการมาหา Siren Head ให้เจอ มันยังไปต่อได้อีกเหรอเนี่ยโอ้ map สุดกว้าง แต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะมีแต่พื้นที่โล่งๆ Siren Head ก็ไม่เจอเราไม่รู้ว่าเราจะจบเกมนี้ได้อย่างไรกันนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเราเจอใครอ่ะ เฮ้ยเก็บตังค์ก่อนเมื่อกี้เห็นชื่อเหลืองๆอ่ะ หรือว่าเป็นชื่อเอมิลี่ เฮ้ย นี่มันเอ้ยยิงอะไรตกใจหมด นี่มันจุดเริ่มต้นนี่น่ะเอ้านี่เราเดินมา จุดทางเข้าเหรอเนี่ย รู้สึกว่าจะมากันหลายคันนะเนี่ยแสดงว่าผี Siren Head นี่ต้องแบบว่าเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายแน่นอนเลยเขาคงมีชื่อเสียงน่าดูนะทุกคนเลยแห่กันมา แต่จากสภาพที่เห็นแล้วทุกคนไปกองอยู่ที่เครื่องบินนะแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนอกจากยิงผี เล็กน้อย อันนี้ก็เป็นโรงไฟฟ้าที่เดิมทำไมเหมือนเดจาวู เหมือนเราเคยเดินมาที่นี่แล้วรอบหนึ่งอันไหนๆกันนะแหละผมขอสำรวจโรงไฟฟ้าหน่อย โรงไฟฟ้าเข้าไม่ได้นะครับ อุ้ยตกใจจะยิงทำไมเล่า ไม่น่ามีอะไรถ้าเราอ้าว <laughs> นั่นแหละถ้าเราโดนไฟฟ้าเอาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่เราพาไปหาเพื่อนก่อนแล้วเราค่อย มาตามล่าหา Siren Head กันอีกรอบหนึ่งถ้าหารอบนี้ไม่เจอนี่ก็คงไม่เจอแล้วแหละเมื่อกี้เราเก็บตังค์ได้เรา มีตังค์เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เราได้แผนที่แล้วโอเค ขอส่องแผนที่หน่อยนะ ปึ๊บ เห็นไม่ชัดเลย มาเราอยู่กับเพื่อนๆไปก่อนนะ เดี๋ยวขอผมดูแผนที่สักครู่นะครับ ผมอยากรู้ว่า เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เราขอยืมไฟหน่อยได้ไหม เรามองไม่เห็นอ่ะ อ๋อเขายังชั่วหน่อย ยังไม่เห็นเลย ถ้าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นที่เรามา แล้วก็เดินปั๊บปั๊บปั๊บมาเรื่อยๆ ถ้าตรงนี้คืออะไรอ่ะ ถ้าตรงนี้หัวคือหัวเครื่องบิน เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ ทุกคน เราไปหาตามเสียงนี้ดีกว่าไหมเผื่อเราจะเจอกับ Siren Head โอเค นะ ไม่ว่าจะโอเคหรือไม่ เราก็ไปแล้ว ถ้าเราเดินไปแล้วเราเจอถ้ำนี้เราค่อยวิ่งกลับมานะ เพราะดูท่าถ้ำไม่น่าจะต้อนรับเราแน่ๆเลย เจ้าถิ่นอยู่กันเยอะเหลือเกิน ไป เราต้องจัดการกับ Siren Head ให้ได้ ถ้าจัดการ Siren Head ไม่ได้เราก็โดนจัดการแทน มา ตามมา ตามเรามา นั่นตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยหวัดดี มาเล่นด้วยกันหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวทำไมผี โอ้โห แห่กันมาทั้งขบวนแล้วไง เดี๋ยวเราเดินวนก่อน โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเยอะ เยอะ มันเยอะ ผีดำผีขาวมาหมด โอ้โห ตอนนี้ผีมันตัน ผีมันตัน ยิงยิงยิง โอ้ยโอ้ย ผีตัวนี้ไม่ตัน อ้าย เอมิลี่ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย อ้า เราตาย และเราก็ยังไม่เห็นตัว Siren Head สักที โอเคสำหรับการตามล่าหา Siren Head ในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะตามล่าหา Siren Head ไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครหาเจอก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าหน้าตามเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องมาบอกนะให้พี่ไป search Google เอาอ่ะผม search ไปแล้ว โอเคไงสำหรับใครที่สนใจครับอยากจะมาตามล่าหา Siren Head ก็กดจากใต้คลิปมาเล่นได้เลยโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีละนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ